สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้พี่จินก็จะแนะนำ วิธีการฝึก Super Set Biceps Brachii ทำอย่างไร จึงจะไม่เกิดการบาดเจ็บในการฝึก Super Set กล้ามเนื้อหน้าแขนนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะมาฝึก Super Set นะครับ ในส่วนที่เป็น Biceps Brachii คือ ก่อนหน้านี้สัก 2 สัปดาห์ เราควรจะเล่น ในส่วนของ Bicep น้ำหนักปานกลาง แล้วก็น้ำหนักเบาๆมาก่อนนะครับ เข้าโปรแกรมอาจจะ 2 วันหยุด 1 วัน 3 วันหยุด 1 วัน แล้วก็มาวันเว้นวันนะครับ ก่อนที่จะมาจัดหนัก ในโปรแกรม